สวัสดีครับ เอ่อวันนี้ก็ กำลัง จะขึ้นไป อ่ะเขารามโรมนะครับ ก็ เหนื่อยมากเดินมา ประมาณหนึ่งกิโลนะครับ ผมมา ทำอะไรตรงเนี้ย เฮ้ จริงมันขับมอไซค์ขึ้นมาได้นะแต่ว่า ผมสงสารรถมอไซค์นะ ก็ เนี่ย อีกเท่าไหร่ ห้าร้อยเมตรนะครับ ก็ จะถึง ยอดเขารามโรมนะครับโอ้ หมอกเยอะมากนะครับดู บรรยากาศดีมากนะครับ เดินท่ามกลาง สายหมอกนะครับ ในที่สุดเราก็มาถึงนะฮะ ยอดเขา รามโรม มันเป็นบรรยากาศแบบสามร้อยหกสิบองศาเลยนะ วิ่งแผ่นไปนู่นแผ่น ตอนนั้น